สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคขุนบ้านป่าชาติหมู่ที่แปดนะคะ กะได้ทำคอกวัวเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องก็คือว่าเพิ่นเฮ็ดเสร็จได้ประมาณ สี่ห้ามื้อแล้วล่ะเพิ่งได้มีเวลามาถ่าย มื้อนี้ก็รอ โครงการของเรา เอาวัวเข้ามาใส่คอกนะคะบัดนี้รอเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยเนาะก็สิได้เอาวัวมาเข้า ใส่คอก นี่เพิ่นก็ได้เตรียม อันใส่น้ำใส่อาหารไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เพิ่นก็สิแช่น้ำไว้ให้มันเซามีกลิ่นเนาะ นี่ ส่วนที่ยังก็จะคืออันใส่เฟืองเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิได้ซอยกันเฮ็ดอยู่ทางนั้นอยู่ นี่ อันนี้ก็สิเป็น ไม้ ไม้ไว้ถ้าขัดขัดคอกนั่นนะ อันนี้เพิ่นท่างัวมาเพิ่นจั่งสิได้เฮ็ดเพราะว่า เพิ่นสิใส่อันแบบ เขาเอิ้นจั่งใดล่ะเว้าบ่ถูกเนาะ นี่ก็จะเป็นล็อกทางกลางนะพี่น้องถ่ายจากฝั่งด้านหลังเพราะว่า ฝั่งด้านหน้าเพิ่นคาเฮ็ดอันนี้อยู่แล้วก็ค่อยย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องก็สิให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะคะ นี่ ส่วนคอกเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นสามล็อกเด้อพี่น้อง เนี่ย ฝั่งนั้นเพิ่นก็จะเป็นให้น้ำให้อาหาร นี่คือแถวทางกลาง แถวทางกลางก็จะให้ฝั่งเดียวนะคะเพราะว่าถ้าให้สองฝั่งทางเดินมันก็จะแคบ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนั้นนะคะพี่น้อง มื้อนี้พรีเซนเตอร์ของเราบ่อยู่นะคะพรีเซนเตอร์เพิ่นไปทำงานก็เลยแบบได้ถ่ายคลิปคนเดียวนะคะพี่น้องเพื่อ ย้านท่าโดน <laughs> ส่วนคอกทางนี้เพิ่นก็จะหันหน้ามาทางนี้ เพราะว่าเพิ่นจะ มีทางเดินไว้หม้องเดียวนะคะ บ่ได้เปิดเข้าหากันก็สิเป็นหม้องทางเข้าอีกอยู่หม้องหนึ่ง รอบข้างก็จะเป็นสแลนอ้อมไว้บ่ให้งัวมัน เห็นทางนอกบ่ให้เป็ดให้ไก่มันเข้ามานั่นนะ ใช้เวลาทำคอกก็จะประมาณ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ กว่าๆบ่บ่พอสองอาทิตย์ หลังจากที่เราได้ไปศึกษาดูงานก็ กลับมาก็พากันหาตัดไม้มาเฮ็ด ก็ถือว่ากลุ่มมีความพร้อมมากเลยนะคะ พร้อมมาก อันล็อกใส่อาหารทางกลาง ส่วนห้องก็จะเป็นกว้างประมาณ สองคูณสี่บ่ ถ้าจำบ่ผิดนะคะ บ่สองคูณสี่ก็สองคูณสามล่ะใส่ ใส่คอกตัวเดียวนะคะใส่คอกละโตไปเลย เพราะว่ากันปัญหาที่แบบว่า มันจะชนกันเนาะ อันนั้นเพิ่นก็จะเฮ็ดอันหม้องใส่เฟืองให้งัวเนาะพี่น้อง ไว้ให้มันกินเล่น นี่ข้างหลังที่เราย่างมา จากมื้อนั้นเพิ่นก็ได้มาทำความสะอาดเฮ็ด เฮ็ดทำความสะอาดกวาดอันที่มันเป็นเศษไม้อิหยังให้เรียบร้อย ให้กินคอก คอกละถังไปเลย ตัวละถัง กินแล้วก็นอนแหมสบายคัก ส่วนวัวขุนของเราก็จะใช้เป็นวัวชาโลเล่นะคะ ชาโลเล่หมดเลย แต่บ่รู้ว่าจะได้จักโตนะคะ มื้อนั้นต้องไปชั่งกิโลเอา
โอ้มันเงยคอ โอ้ยังไงข้อกิน โอ้มันกินมันไหลลงเขาคอเลยเนาะ มันมันอาหารเสริมมันคอยดึงกินเหล็ก
ข้องัว
ไว้ให้งัว
ข้องัวมันบ่ได้ตำเด้อมันมันเออปากขึ้น
ฟางไว้ให้งัวกิน
ทั้งไตนี่เด็กเขาเขานี่ให้กินทั้งไตดิ่งเขาเห็นนี่ ดึงกินทั้งไต
ของมันไม่เขียวครบมันดึงได้
เขาก็ดึงออก
เขียวครบมันดึงออกดึงออก
ก่อนหนึ่งก็จะกินได้สองตัวนะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ มันก็สิดึงแทะเล่นแทะเล่น ก็สิบ่ได้ใส่เฟืองเปลืองปานใดดอก ส่วนมากก็จะเน้นเป็นอาหารเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นวัวขุน นี่ โอ้ ใหญ่เติบอยู่เดะนี่ เบิ่งเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งข้างนอก ค่ะมื้อนี้ก็ มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้ เดี๋ยวมื้อหลังก็สิได้ มื้อหลังต่อไปคาดว่าน่าจะ ได้ถ่ายงัวมาเลยนะคะ เพราะว่า บ่เกินสองสามมื้อค่ะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องจันทร์ทิพย์ฟาร์มด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามทางเพจด้วย คือเพจกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคขุนบ้านป่าชาติหมู่ที่แปด พิมพ์ไปใน Facebook ก็จะเห็นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ